งั้นเราก็เรียกสั้นๆว่ารองพื้นโสม sola แล้วกัน ผิวแสงธรรมชาติ โอ้บ้าสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับกิฟอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่แบบอยากแต่งหน้านะคะ แล้วไปเจอรองพื้นของนี่รองพื้น sola นะคะ ไปเจอมาที่ 7-Eleven เขามีเบอร์ 30 ที่วางขายอยู่ ชื่อของเขาก็คือ Sola Foundation Primer SPF 50 PA บวกๆเราไปดูที่เนื้อของเขาเลย เขาบอกว่าเป็นเนื้อน้ำนะ ดูคร่าวๆเลยนี่เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อของเขาจะเป็นประมาณไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนื้อน้ำจริงๆ เนื้อน้ำแบบนี้ต้องเกลี่ยง่ายแน่ๆ เนื้อสัมผัสแรกก็คือ เป็นน้ำที่นุ่มๆ แล้วก็ รู้สึกว่า เกลี่ยง่ายมาก อ่ะ เดี๋ยวใช้มือลงเลย อ่ะ อย่างนี้ อีกด้านหนึ่งใช้มือ อีกด้านหนึ่งก็ใช้เป็นอาพับแล้วกัน ช่วงนี้ใช้พับลงบ่อยมาก ฟองน้ำไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเนื้อแบบนี้นะ น่าจะลงง่าย ก่อนอื่นจะบอกว่าหน้ากิฟนะคะ ผิวหน้าก็ประมาณ NC 30 ผิวผสมค่อนไปทางแห้ง ถ้าจะมันก็จะมันช่วง T-zone นี้ เกลี่ยง่ายมาก ทาเหมือนแบบครีมบำรุงอะ ครึ่งหนึ่งไปจ้ะ เฮ้ย ได้มาเบอร์ 30 นี่ก็คือก็เข้ากับสีผิวเราพอดีเลยนะ แต่รู้สึกว่าสีของเขาจะออกแบบ ชมพูติ่งชมพูนิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะ เราแบบเป็น undertone เหลืองไง ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีแบบชมพูมานิดนึง ไหม ไหม ใช่ นิดนึง นิดนึงเท่านั้น ความปกปิดก็ยังแบบเห็นแบบรอยกระนิดนึงนะ ความปกปิดรอบแรกก็คือรู้สึกว่า ปกปิดได้บางเบานะ เดี๋ยวจะลองลงอีกหนึ่ง layer ให้ดูว่าลง layer ไปแล้ว มันจะดูแบบเป็นแบบ cakey เป็นชั้นๆไหม เดี๋ยวจะลองอีกหนึ่ง layer นะ อ่ะ tap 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 แล้วกัน อ่ะ ว่าไปเด้ออีกหนึ่ง layer คือ ลงแล้วไม่รู้สึกว่าแบบ ผิวเป็น layer อะไรนะ ไม่รู้สึกว่าผิวเป็น layer รู้สึกว่าเขากลืนไปกับผิว เรียบเนียนดี นี่เลย แต่ก็ยังคงเห็นแบบรอยกระอยู่ เห็นไหม ทาด้วยมือนะคะ ครึ่งหน้านะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งก็จะมาลงด้วยพับเนาะ มาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวจะใช้พับลงนะ ลง2ข้างแล้ว ข้างนี้ก็แอบลงไป2ชั้นแล้วนะ เดี๋ยวมาลองอีกชั้นไหม เป็นชั้นที่3อะลองดูว่าเขาจะมีความเป็น layer อะไรไหมนะจึ๊บ อ่ะ3รอบอ่ะ3รอบก็ยังมีความแบบ ไม่ได้แบบรู้สึกหนักหน้าอะไร สบายสบายเหมือนทาแบบครีมบำรุงปกติ ชั้นที่3ของพับนะ ฝั่งที่ใช้พับเหมือนจะแบบ ตึบกว่า เหมือนพับเขาทำงานในการลงผิวได้ดีกว่า ในก็อาจจะไม่เห็นอะแต่แบบ ที่มองที่กระจกอะคือแบบ ด้านพับอะเขาจะให้ความตึบแล้วก็เนียนเรียบมากกว่านะ ใช้มือลงก็ดีก็เร็วดี ก็ไม่ได้แบบมีความแตกต่างอะไรมาก เดี๋ยวเราไปแต่งหน้านะคะ แล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ กลับไปแต่งหน้าแล้วก็ shading contour ตามปกติที่กิฟเคยแต่งหน้ามานะ ก็ได้ลุคประมาณนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูความปกปิดของเขา ความปกปิดของเขานะคะ ปกปิดได้นะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับ full coverage ก็จะปกปิดแบบ light to medium นะคะ นี่เลย มาพูดถึงความเกลี่ยง่ายของเขานะคะ เกลี่ยง่ายจริงๆ เพราะเขาบอกว่าเป็นเนื้อน้ำเนาะ เป็นเนื้อน้ำที่เกลี่ยง่ายมากๆ ใช้มือเกลี่ยก็ได้ แล้วใช้ฟองน้ำ เออไม่ใช่ ใช้พับอะก็คือรู้สึกว่า เนียนเรียบ ยังรู้สึกบางเบา แล้วก็เบาสบายหน้าอยู่นะ นี่เลย รู้สึกว่าไม่ได้หนักหน้าอะไรนะ สบายเหมือนสบายเลยอะขนาดลงไปแบบ3 layer นะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะ กลิ่นเขาจะมีความแบบหอมละมุนละมุน น่าจะมีส่วนผสมของน้ำหอม แต่ บางรองพื้นที่กิฟใช้มีส่วนผสมของน้ำหอม กิฟทาไปแล้วรู้สึกแบบ เคยเป็นไหมแบบยิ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 บแต่อันเนี้ยก็คือเบาสบายหน้ามาก แสดงว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ เนี่ย มันไม่ได้คันอะไรเลย แล้วแบบเบาสบายหน้ามากๆ อีกอย่างที่อยากให้ดูนะคะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นรองพื้นที่กิฟทาไว้สักพักแล้ว อันนี้ก็เพิ่งบีบออกมานะ ก็จะมีความออกซิไดซ์ประมาณนี้ ปกติใช้เบอร์ 20 ตอนนี้ก็ใช้เบอร์ 30 แสดงว่าเราออกมาอยู่บ้านแล้วเราผิวคล้ำขึ้นหรือนี่ กิฟได้มาจาก 7-Eleven นะคะ แล้วก็จะมีขายแบบตามร้านเครื่องสำอางทั่วไป โลตัส EVEANDBOY นะคะ เดี๋ยวแอบดูคำเคลมของเขาสิ เขามีส่วนผสมจากโสมดำงั้นเราก็เรียกสั้นๆว่ารองพื้นโสม sola แล้วกัน แบบซองก็จะมีเบอร์ 20 แล้วก็ 30 แบบขวดก็จะ นี่เลย เป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครแบบอยากลองก็ซื้อแบบซองมาใช้ก่อนนะ ที่ 7-Eleven นะ หาง่ายมาก ไปเลยจ้ะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันที่ 4 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ 8 ชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
นี่ก็คือสภาพผิวหลังจากที่แต่งเสร็จใหม่ๆ เรียบร้อยสดๆร้อนๆนะคะ นี่เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 10 โมง 6 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกัน 11 เที่ยงบ่าย 2นะคะ บ่าย 2 เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ติดแมสออกมาไหม โอ้โหแทบจะไม่ติดแมสเลยอะดูเด็ก โอ้โหแล้วผิวแบบผิวสวยมาก เดี๋ยวให้ดู นี่เลย ผิวแสงธรรมชาติ โอ้แบบ ทุกคนผ่านไป4ชั่วโมงแล้ว นี่ หน้าที่ ผ่านไป4ชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว บ่ายสองสิบสองนาที ก็จะให้ดูนะ ไปทำงานบ้านออกไปข้างนอกใส่แมสใส่แว่นนะ หน้าที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ยังดีอยู่ เพราะว่าวันนี้อากาศแบบ เป็นแดดจ้า แต่ว่าไม่ร้อน ไม่ร้อนเลยก็คือมีลมอ่อนๆทั้งวันนะ หน้าก็ยังอยู่ดีอยู่ ก็จะมีเหงื่อซึมๆแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงคาง ตรงหนวด แล้วก็ตรงคาง ตามปกติของเราเลย มีออกแค่ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้ายิ่งอากาศเย็นนะ เหงื่อแทบไม่ออก ความมันของหน้าแบบน้อยมาก เราผิวผสมค่อนไปทางแห้ง 4ชั่วโมงผ่านไปก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่8ชั่วโมงนะจ๊ะ
ทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ นี่เลย 6:34 นาทีผ่านไป 8 ชั่วโมงแล้ว ดูหน้าใกล้ๆ ก็จะมีความแบบ มีความแบบให้เห็นว่าฉันมันนะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงแบบหน้ามันน้อยมากทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันตอนดูว่าจะได้ถึง2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มไหม เดี๋ยวมาเจอกันอีกหนึ่งรอบ จะไม่เช็ดหน้าเลย วันนี้ไม่ได้เช็ดหน้าเลยนะ เนี่ยปล่อยแบบนี้ ปากก็เนี่ยรอบเดียวจบ อ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้กี่ชั่วโมงเด้อ มาแล้ว ตอนนี้ก็เวลา3ทุ่มเป๊ะๆเลย วันนี้เราทดสอบไป 8 9 10 11 ชั่วโมง ก็ถือว่าแบบตลอดทั้งวันนะ เนี่ย ให้ดู รองพื้นที่เหลืออยู่บนหน้า แล้วหน้านี่ก็ไม่ได้เป็นคราบเลยนะ วันนี้ไม่ได้อากาศแบบ ร้อนอะไรนะ อากาศเย็นสบาย แต่แดดแรงแหละ แดดแรง ความมันบนใบหน้า ไม่มีกระดาษซับมัน เดี๋ยวรอเอากระดาษทิชชู่ซับหน่อย วันนี้ไม่ได้ซับใดๆ ที่ซับออกมาก็จะประมาณนี้ เห็นไหม จะเห็นแบบนิดๆหน่อยๆ ดู ที่เหลืออยู่บนหน้า จะมีหลุดไปตรงที่กิ๊บใส่แว่น นี่ ใส่แว่นตรงนี้ก็หลุดไป ก็จะมีขยี้จมูกหน่อย ตรงนี้ก็หลุดไป ช่วงที่มีเหงื่อออกก็จะเป็นช่วงหนวด แล้วก็คางนี่เหงื่อออก ช่วงที่โซน ก็ตามสไตล์ เหงื่อซึมๆนิดนึง อะ ความมันออกมานิดเดียว ถ้าถามว่าเรื่องความมันนะ กิฟก็ได้ประมาณนี้เลย มาจนถึงตอนนี้ กิฟรู้สึกว่าเรื่องความติดทนของเขาติดทนดี นี่ 80% เหลืออยู่ที่หน้าแน่นอน อีกอย่างก็คือไม่เป็นคราบ แล้วก็เนื้อที่ทาลงไปมีความบางเบา เนี่ย3 layer นะ3 layer ก็คือไม่มีความแบบ cakey เยิ้มๆไม่มีเลย อีกอย่างที่สัมผัสได้ของเขาก็คือมีกลิ่นอ่อนๆ น่าจะมีส่วนผสมของน้ำหอม แต่ว่ากิ๊บก็ไม่ได้รู้สึกว่าคันหรือว่ามีอะไรยิบๆนะ เพราะว่าเคยใช้บางตัวมีส่วนผสมของน้ำหอมแล้ว แบบทาลงไปแล้วมันคันยิบๆแต่อันนี้ไม่มีเลยนะ แนะนำเลยนะสำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอ่ะใช้ได้นะ เรื่องความปกปิดของเขาปกปิดบางเบาถึงปานกลางนะ light to medium เนาะก็ประมาณนี้เลย3 layer แต่การบิวหลายๆ layer ของเขาอย่างกิ๊บอะ3 layer ก็คือบางเบาสบายมาก เบอร์ที่กิ๊บใช้เป็นเบอร์ 30 ใช่ไหมเป็นเบอร์ที่เข้มสุดของเขา ถ้าใครแบบสีผิวเข้มกว่ากิ๊บก็ต้อง shading contour เพิ่มเนาะแล้วก็อีกอย่างเนื้อสีก็จะออกแบบ ออกชมพูติ่งชมพูนิดนึงอ่ะวันนี้ก็สรุปประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองรองพื้นโสม sola ตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven Lotus หรือว่าร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วๆไปเลย หรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆ พูดมาทั้งคลิป เชื่อไหมว่าลืมบอกราคาซองละ 49 บาทเท่านั้น ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ ตามช่องทางที่บอกเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ